สวัสดีครับ ผม Kasit Piromya ช่วงกลางเดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอ กลับมาสนทนาเรื่องการเมืองไทยสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไหนๆมันก็ จะสิ้นปีแล้ว แล้วเราคงจะต้องร่วมกันตั้งความหวังว่าปีใหม่ 2568 นั้น การเมืองของไทยจะดีขึ้น แล้วก็จะดีขึ้นอย่างไรนั้น ผมก็ต้องขอฝากความหวังไว้ ที่พรรคการเมืองทั้งหลาย โดยเฉพาะ พรรคร่วมรัฐบาล นะฮะภายใต้การนำพาของพรรคเพื่อไทย ผมก็อยากจะได้เห็น ว่า พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย จะเป็นพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรครวมพลัง ชาติไทย แล้วก็พรรค พัฒนาชาติไทยต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย จะได้มีเวลา นั่งคิดแล้วก็ไตร่ตรอง ว่าจะอยู่เป็นน้ำใต้ศอกของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ระบอบทักษิณ ไปกันอย่างนี้เรื่อยๆหรือ เพียงเพื่อจะได้มี แกนนำบุคลากรของตนเพียงไม่กี่คนได้เข้าไปนั่งเป็นเสนาบดี หรืออยาก จะทำงานทำการ เพื่อประเทศชาติมากกว่านี้ รวมทั้งการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตย ให้กับราชอาณาจักรไทย ก็ต้องคิดการที่ใหญ่โต โดยเฉพาะการที่จะ เสริมสร้างพัฒนาความเข้มแข็ง พลังของพรรคของตนเป็นสำคัญ ซึ่งการจะมีบทบาท เสมือนลูกน้องหรือน้ำใต้ศอกของพรรคเพื่อไทยนั้น ก็จะไม่สามารถทำการอย่างนี้ได้ ต้องเริ่มคิด การที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง การที่จะ กลับมาพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้กับตนเอง แล้วก็สับแสงที่ผมอยากจะใช้เพื่อเป็นข้อแนะนำ ต่อพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็อื่นๆนั้นก็คือว่า จะต้องปลดแอกจากการอยู่ในอานัตของพรรคเพื่อไทยและระบอบทักษิณทุนนิยมสามาน ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องไปเกรงกลัว พรรค ประชาชน นะครับ ก็อาจจะเป็นศึกสามเศร้าก็ได้ กลุ่มพรรคเพื่อไทยหนึ่งกลุ่มพรรค ประชาชนกลุ่มที่สองแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือ บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลพรรคเล็กพรรคน้อยดังกล่าวในปัจจุบันนี้ มาเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองแล้วก็เสริมสร้างแนวร่วมด้วยได้ไหม เป็นทางเลือกที่สาม เพราะผมเห็นว่า พรรคเพื่อไทยนั้นเป็นพรรคแห่งอดีต ไปได้ไม่อีกกี่น้ำ สมมุติว่าคุณทักษิณชินวัตรเกิด เบื่อหน่ายทางการเมืองแล้วก็เลิกเล่นการเมือง พรรคเพื่อไทยก็จะไปด้วยตนเอง ไม่ได้ ก็จะล่มสลายไป ตามหลักของความไม่แน่นอนอนิจจัง ส่วนพรรคประชาชนนั้น ก็หวือหวา กับคนหนุ่มคนสาวเพราะว่า สิ่งที่ สร้างคะแนนนิยมก็คือคำว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทย แล้วก็ใช้คำว่าไม่ชอบนู่นชอบนี่ แอนตี้กองทัพ แกงแอนตี้ระบบผูกขาด แอนตี้ความคิดความอ่านที่เป็นอนุรักษ์นิยมอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ได้คะแนนไปตั้ง14ล้าน เสียงเมื่อตอนเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ก็เป็นที่ฮือฮา แต่หลังจากนั้นมาก็มิได้มีความคิดความอ่านที่จับต้องได้ ไม่มีข้อเสนอทางเลือก แล้วก็ไม่ได้ทำตัว เป็นพรรคฝ่ายค้านอย่างจริงๆจังๆก่อให้เกิดความรู้สึกว่าดูจะสุเอียหรือสมยอมอยู่กับทั้งพรรคเพื่อไทยอยู่ จะด้วยเหตุผลลึกซึ้งใดก็ตาม ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างสมน้ำสมเนื้อ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเป็นพรรคแห่งอดีต พรรคประชาชนก็ดูจะไปไม่ถูกทาง ไม่กล้าตัดสินใจความเป็นตัวตนของตัวเองว่ามันเป็นอะไรกันแน่ มันก็เปิดโอกาสให้กลุ่มพรรคที่3ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ ไทยสร้างไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา นะครับจะไปคิดอ่านให้ดี รวมพลังกันก็เป็นทางเลือกที่3ได้ แล้วก็ยึดมั่น กับความถูกต้อง ของสังคมประชาธิปไตย เป็นสำคัญ แล้วก็ยึดมั่นกับคล้ายๆกับอะไรฮะอุดมการณ์ชาติ ว่าด้วยการรักสถาบันชาติรักสถาบันศาสนาและรักสถาบัน พระมหากษัตริย์ แล้วก็อาจจะประกาศออกมาแน่ชัด ว่าปฏิเสธการโกงกินบ้านเมืองอย่างสิ้นเชิง แล้วก็จะอุทิศ ทั้งกายใจสติปัญญาทั้งหลาย เพื่อความเจริญก้าวหน้าของราชอาณาจักรไทย เลิกเล่นการเมืองเพื่อผลประโยชน์ แล้วก็ในพรรคต่างๆเหล่านี้ นอกเหนือจากเป็นมีบุคลากรชั้นนำที่อายุมากๆแล้วซึ่งก็ต้องลงจากเวทีไป ก็เห็นว่ามีคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว อยู่ค่อนข้างมากมาย ที่คงจะมีความคิดใหม่ๆมีความรักชาติบ้านเมืองอย่างจริงจัง แล้วอยากจะเห็นประเทศไทยก้าวขึ้นไปเป็นประเทศระดับหน้า ไม่ชูแถวสอง แม้กระทั่งเวียดนามตอนนี้ก็กำลังแซงไทยขึ้นไปอินเดียก็ลุดหน้าไปไกลอินโดนีเซียก็มาอย่างแรงมาเลเซียก็เช่นกันสิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึง นักการเมืองรุ่นใหม่เหล่านี้ใน 3-4 พรรคนั้น คิดใหม่ทำใหม่ได้หรือไม่ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดคิดใหม่ทำใหม่ได้ ก็จะเป็นทางเลือกให้กับสังคมไทย สังคมไทยก็จะได้ละทิ้งปฏิเสธ พรรคโบราณโบราณแบบเพื่อไทยคิดโบราณโบราณหรือพรรคประชาชนที่มีแต่คำว่าแอนตี้ไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่แต่ไม่มีอะไรเสนอในเชิงสร้างสรรค์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอ เรียกร้องหรือก็ท้าทายด้วย คนรุ่นหนุ่มคนสาวในพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ ว่ากล้าที่จะปลดแอกไหม จากระบอบทักษิณและการตกอยู่ในอนัตของเพื่อไทย แล้วก็กล้าออกมารับใช้ประเทศชาติบ้านเมือง อย่างจริงจังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็ขอฝากเป็นข้อคิดเห็นครับสวัสดีครับ